ปรับได้นะฮะอันนี้ สวัสดีครับพบกับผม Joon Infinity Channel อีกแล้วนะครับช่วงนี้ก็เหมือนเดิมครับ อยู่ในช่วงเชื้อไวรัสโควิดระบาดนะฮะก็จะมีอุปกรณ์ใหม่ๆมานำเสนอเรื่อยๆนะฮะช่วงนี้อยู่ในช่วง DIY นะครับสร้างสรรค์สักสิ่งเหลือใช้ภายในบ้านนะครับเอาวันนี้จะมานำเสนอนะครับ หน้ากากพลาสติกใสนะฮะ ตัวนี้ไว้กันน้ำลายกันอะไรได้นะฮะ ตอนนี้ก็ตกอยู่ ประมาณแผ่นละ3 บาทหรือ2 บาทนะผมซื้อมา2แผ่น5 บาทนะฮะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ เมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับ ว่าอุปกรณ์ของเราก็จะมีพลาสติกใสนะครับตกประมาณอยู่ประมาณ2หรือ3 บาทนะครับ แล้วก็ฟองน้ำคือปกติคนใช้แผ่นใหญ่กันใช่ไหมครับผมใช้ เป็นอันละ5 บาทอันหนาแล้วก็มา ผ่าครึ่งเอาแล้วก็มาต่อเอานะแล้วก็จะมีเป็น นี่ครับกาวสองหน้าปกติคนจะใช้แผ่นบางเนาะแต่ผมมันมีอันนี้อยู่แล้วแผ่นหนาก็เลยไม่ต้องซื้อใหม่ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ครับ ยางยืดนะฮะบางคนเขาจะใช้เป็นยางยืดนะฮะเป็นยางยืดขอบกางเกงมัดหลังตรงนี้เลยแต่ผมจะใช้เป็นยางยืดแล้วก็จะคล้องตรงนี้ ข้างหูเดี๋ยวดูก่อนอีกทีนึงว่าจะทำเป็นแบบไหนได้มั่งนะฮะ มาดูวิธีการทำกันเลยครับ อันดับแรกนะฮะคุณก็ไปเจาะรูนะฮะ คุณมีตาไก่คุณก็เอาตาไก่เจาะนะฮะแล้วคุณเอาตาไก่ใส่ตรงนี้ก็ได้ที่เจาะตาไก่อะไรเงี้ยแต่ผมไม่มีนะผมก็เลยเอาไฟแช็กแล้วก็ไขควงแทงเข้าไปเลยฮะมาร์กจุดดีๆ แล้วก็คุณก็เอายางยืดที่คุณเตรียมไว้อะ ใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่กันเลยครับใส่ยางยืดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะเอากาวสองหน้าที่เราเตรียมไว้
ครับวันนี้เราก็ใส่
มาแปะเลย อย่างที่คุณบอกครับตอนแรกก็ถ้าใครมี กาวแบบไหนก็ใช้แบบนั้นครับจะได้ไม่ต้องสิ้นเปลืองนะฮะอันนี้ผมเอาเป็นแบบนี้เลยครับ ใช้เป็นแบบใหญ่เดี๋ยวเราก็จะเอาฟองน้ำลงมาแปะกัน ครับเรากาวสองหน้าออกนะครับ แล้วเราก็จะใช้ฟองน้ำแปะทับที่ไปที่กาวสองหน้า โอเค ครับอันนี้เราได้หน้าตามันมาแล้วอันนี้คือด้านหน้านะฮะเราก็ถ้ามุดใครอยากแต่งข้างหน้าให้มันสวยนะฮะเราก็ กาวสองหน้าเรามีลายอยู่แล้วใช่ไหมเราก็กาวสองหน้าเราแปะไปเลยตรงนี้ หรือคุณจะไปปริ้นกระดาษมาก็ได้นะครับ ให้มันดูสวยๆหน่อย นี่ เราก็จะได้แล้วเดี๋ยวเรามาลองใส่กันเลยครับ ครับวันนี้เราก็ได้ออกมานะครับหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ของเรา ถึงจะไม่สวยมากนะครับแต่ผมว่าอันนี้ใช้ได้แน่นอน อันนี้ของเรามียางยืดของเราตรงนี้มันสามารถยืดแล้วก็ไปมัดกันข้างหลังได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่ให้ดูกันเลยครับ นี่เลยของเรา ปรับได้นะฮะอันนี้ คือผมว่าก็โอเคนะ นี่เลย ดูข้างหลัง ผมมัดไว้ ใช้ได้นะครับอันนี้ คุณลองไปทำกันดูได้นะครับ โอ้โหมีลายด้วยอันนี้ก็คือประโยชน์มันมีตรงที่ว่าถ้าคุณมีเป็นแมสผ้าครับ ใช้ตัวนี้ก็สามารถแบบกันได้ระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็ตรงฟองน้ำก็ไม่เจ็บนะครับโอเคผมเอาแบบหนาหน่อยมันจะได้ไม่รัดมากนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ถ้ามีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับช่อง Joon Infinity Channel ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย